ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
2 เรื่อง 2 รสคลิปนี้มาเริ่มกันที่ ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้แนวเทพเซียน เสน่ห์รักแห่งเซียน หรือ Flying Up Without Disturb นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มหน้าหวาน หลี่หงอี้ กับนางเอกสาวหน้าใหม่ ลู่ถิงอวี้ บอกเล่าเรื่องราวของคงโห สาวน้อยผู้บำเพ็ญเซียน สำนักหวินหัว ที่ร่าเริงซุกซน ชอบแอบหนีเที่ยวไปสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้าน แม้ว่านางจะไร้รากวิญญาณ ทำให้การฝึกบำเพ็ญไม่ก้าวหน้า แต่นางก็เป็นที่รักของอาจารย์และบรรดาศิษย์พี่ แต่แล้วเส้นทางแห่งโชคชะตา ก็พาให้นางได้มาพบกับนักพรตจงซี หรือว่าหวนจง ศิษย์เอกแห่งสำนักหลิวกวง นักปราบผู้บำเพ็ญมารผู้เก่งกาจนะคะ ที่อยู่ระหว่างเดินทางมาตามปราบผู้บำเพ็ญมารสุดโหดรายหนึ่ง ตอนเจอกันครั้งแรก นางเอกก็บังเอิญนะคะ ได้จับมือกับพระเอก อยู่ๆพลังปราณของนางก็พุ่งพรวด และต่อมาก็บรรลุขั้นสร้างรากฐานได้สำเร็จค่ะ ทำให้นางเอกตื่นเต้นดีใจมาก ที่แท้ทั้งสองก็เป็นคู่สร้างฟ้าประทานที่หาได้ยากในโลกบำเพ็ญเซียนค่ะ เมื่อร่างกายสัมผัสกันก็จะดึงพลังฟ้าดินเข้าร่าง นางเอกก็เลยตามตื้อพระเอกนะคะ อยากจะขอจับมือบ่อยๆ แต่พระเอกของเราก็มีนิสัยออกไปในทาง introvert ค่ะ ชอบทำหน้าดุเป็นปกติ จนเด็กเห็นต้องร้องไห้แงๆ ก็เลยบอกปัดนางเอกแบบไม่สนใจใยดี ทั้งที่ความจริงเนี่ยแอบสนใจนางเอกมากเลยค่ะ แล้วต่อมานะคะ ทั้งคู่ก็ได้ช่วยปราบตัวร้ายที่พระเอกตามอยู่ได้ แต่พระเอกก็พลาดโดนพิษจากตัวร้ายค่ะ แม้นางเอกจะช่วยขับพิษนั้นจนหมดแล้ว แต่ว่าแท่นวิญญาณของพระเอกก็เสียหายร้ายแรง ต้องรวบรวมตัวยาหายากหลายชนิดเลยค่ะ เพื่อกลั่นเป็นยารักษา เมื่อนางเอกที่อยู่ระหว่างออกเดินทางเรียนรู้ชีวิตรู้เรื่องเข้า ก็ตกลงใจที่จะช่วยพระเอกนะคะ ตามหาตัวยาทั้งหมดให้สำเร็จ ทั้งคู่ก็จึงออกผจญภัยร่วมกันในแดนบำเพ็ญเซียน และพัฒนาความสัมพันธ์จากสหายคนสำคัญไปเป็นคนพิเศษของใจ ที่ทำเอาโลกบำเพ็ญเซียนหวานน้ำตาลท่วม เป็นที่อิจฉาทั้งในจอและนอกจอค่ะ ใครสนใจเรื่องนี้นะคะ ก็ตามไปชมกันได้เลยที่ WeTV มีทั้งหมด 32 ตอนจบค่ะ มาต่อกันที่ซีรีส์โรแมนติกดราม่าย้อนยุค รักเหนือบัลลังก์ Love and Crown นำแสดงโดยเหรินเจียหลุนกับเผิงเสี่ยวหราน ตัวท็อปการแสดงสายดราม่าทั้งคู่ เปิดเรื่องมายายก็คิดว่าเนี่ยคือตงกงตำหนักบุรพาภาคพิเศษหรือเปล่า พระเอกนะคะ เป็นฮ่องเต้สุดโหดที่ฆ่าอาจารย์ของนางเอกค่ะ แล้วนางเอกก็มาแก้แค้น เอากระบี่จ้วงอกพระเอกจึกเข้าให้นะคะ แต่ว่าใจอ่อนกระบี่ก็เลยไกลหัวใจไปเยอะ พระเอกก็เลยรอดมาแบบชิวๆค่ะ จากนั้นนะคะ พระเอกก็บังคับให้นางเอกแต่งงานด้วยค่ะ โดยเอาชีวิตพี่กับพ่อบุญธรรมของนางเอกเนี่ยมาขู่ โอ้โห สายแบดของแท้ แต่นะคะใจเย็นค่ะ สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นอาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวกัน โดยหลังจากนั้นซีรีส์ก็จะพาเราย้อนไปเมื่อ1 ปีก่อนนะคะ เมื่อนางเอกหลิงชางชางว่าที่ฮองเฮาหนีการอภิเษกนะคะไปท่องยุทธภพทำให้เซียวห้วนพระเอกของเราองค์ฮองเต้ต้องออกไปตามหา ว่าที่ฮองเฮาด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่ามหาเสนาบดีนะคะพ่อบุญธรรมของนางเอกเนี่ยวางเงื่อนไขไว้ว่าถ้าพระเอกแต่งงานกับนางเอกเมื่อไหร่ถึงจะคืนสิทธิ์ในการบริหารราชการแผ่นดินให้ค่ะ ไม่งั้นก็ต้องยอมเป็นฮ่องเต้หุ่นเชิดไปเรื่อยๆ พระเอกนะคะก็ได้ใช้นามว่าไปฉือฝานนะคะเข้าไปใกล้ชิดนางเอกแล้วก็ช่วยนางเนี่ยปราบลัทธิหลิงปี้ที่ลักพาตัวเด็กๆไปเป็นทาสและก็นักฆ่าเดนตายค่ะ ระหว่างนั้นนะคะพระเอกก็เสี่ยงตายช่วยชีวิตนางเอกไว้หลายครั้งทำให้นางเอกเนี่ยซึ้งใจมากแล้วก็ชื่นชมในคุณธรรมของพระเอกจนถึงขั้นตกหลุมรักค่ะ พระเอกเองก็ไม่รอดจ้านางเอกสวยสง่ากล้าหาญขนาดนั้นไม่หลงรักได้ไง แต่จุดดราม่านะคะมันก็อยู่ตรงที่หัวหน้าลัทธิหลิงปี้ก็คืออาจารย์ของนางเอกนะสิ แล้วนางเอกก็ไม่รู้ใดๆค่ะมาเห็นคาตาอีกทีก็ตอนพระเอกฆ่าอาจารย์ตัวเองพอดี สรุปเข้าแผนของพ่อบุญธรรมตัวร้ายที่ไม่อยากให้นางเอกรักพระเอกค่ะแต่ดันอยากจะให้นางเนี่ยเป็นฮองเฮาแล้วก็รีบมีโอรสสักคนนะคะกับพระเอกจากนั้นก็จะกำจัดพระเอกเพื่อให้นางขึ้นเป็นไทเฮากุมอำนาจราชสำนักภายใต้การบงการของตัวเอง เรียกว่าวางพล็อตมาดราม่าจัดๆกันเลยทีเดียวก็ต้องมาลุ้นกันละค่ะว่านางเอกของเราจะตาสว่างเมื่อไหร่สุดท้ายรักของทั้งคู่จะไปสู่ฝั่งฝันได้สำเร็จหรือไม่ที่จำนวน 35 ตอนจบทางYOUKUนะคะ สุดท้ายยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย